สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเที่ยงเที่ยงแก่ๆหน่อยเนาะเจอกันอีกนะคะ วันนี้เรามากินทอดมันปลากรายนะคะ วันเมื่อวันก่อนไปตลาด เอ่อแจ้งสว่างหนองคายเนาะ เดี๋ยวได้ปลากรายมาประมาณสามขีดอะร้อยหนึ่งเนาะเราก็เลยเอามาทอดนะฮะ ทอดนะเนี่ยเดี๋ยวไปดูที่ทอดนะอันนี้อร่อยอร่อยนะคะ เดี๋ยวกินให้ดูนะ อืมอร่อย เนาะ น้ำจิ้มน้ำจิ้มหน่อยน้ำจิ้มเปรี้ยวๆนะคะอืม จิ้มเปรี้ยวๆจิ้มนะ อร่อยนะคะเนี่ยแล้วทำเนี่ยทำชิ้นบางนะคะ ทำแบนเวลามันเย็นเนี่ยมันก็จะ แบนแต่แต่แต่บางๆเหมือน เหมือนยางรถ จักรยานแบนเนาะเออมันก็ไม่อร่อยนะคะเพราะนั้นทำหนาๆสักหน่อยนะคะ เวลาเย็นเขาก็จะได้ไม่ ไม่เหี่ยวมากเออไม่ยุบมากเนาะโอเคนะคะเดี๋ยวเราไปดูที่กำลังทอดที่เตากันนะคะ อืม อืม นี่กำลังทอดที่เตานะฮะ จับคนเดียว มือไม่ว่างเลย เห็นไหมคะเราทอดไฟกลางๆนะคะเราจะทำแผ่นหนาๆสักหน่อยให้ ให้เต็มคำเนาะเต็มปากเรานี่แหละอืมพอเราไปซื้อเขากินเนี่ยเขาทำบางๆเนาะมันปลากรายมันแพงนี่เนาะ สงสัยโลละตั้งสามร้อยเพราะเราซื้อมาร้อยหนึ่งน่าจะได้ประมาณสามขีดนี่แหละนะคะ เราก็เอามาใส่น้ำพริกแกงโขลกใส่ครกเลยเนาะ ปลาสามขีดนะเนื้อปลากรายสามขีดปลากรายนะ สามขีดแล้วก็เอาน้ำพริกแกงแกงเผ็ดนะคะแบบหยาบๆนะฮะ <coughs> โทษค่ะ หนึ่งขีดนะคะแล้วก็ใส่ ไข่สองฟองนะคะ อ่าน้ำปลา อืมประมาณน้ำปลาอย่างดีนะประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็รสดีนะครึ่งช้อนโต๊ะนะ แล้วก็เพิ่มผิวมะกรูดลงไปเอ่อโทษโทษโทษใบมะกรูดลงไปนะคะ เพื่อให้หอมเวลาทอดเนี่ยพอเราทำแผ่นหนาเห็นไหมฮะ เวลาทอดแล้วก็จะพองนะฮะทำไม่ต้องเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำนี่ละชิ้นธรรมชาตินี่แหละค่ะเนี่ยไม่ต้องกลมไม่ต้องอะไรหรอกเนี่ยทำแบบ รูปเหลี่ยมธรรมชาตินี่แหละนะจะเป็นเหลี่ยมอะไรก็ช่างเขาเถอะเนาะเพราะแต่มันอร่อยนะฮะ เออแล้วก็เราใส่กะทินะฮะเราใส่กะทิประมาณสัก สองช้อนโต๊ะ เออสามช้อนโต๊ะประมาณนั้นแหละนะฮะ สองสามช้อนโต๊ะน่ะใส่ลงไปแล้วก็โขลกนะฮะแล้วก็ใส่ใส่ถั่วฝักยาวอืมซื้อมาสิบบาทกำหนึ่งใส่หมดเลยนะฮะ โขลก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 นะ <coughs> โขลกจนเหนียวนะคะ เนี่ยโขลกจนเหนียว เราก็เอามา อ่า ทอดนะคะเนี่ยอร่อยนะคะเนี่ยกำลังพองๆเลยเนี่ยจะให้เหลืองกว่านี้สักหน่อยนะคะไฟก็ใช้ไฟกลางๆนะคะ อ่อนมากก็ไฟอ่อนมากก็ จะอมน้ำมันนะเพราะนั้นเราต้องใช้ไฟกลางๆนะคะทอด เขาจะได้ไม่อมน้ำมันนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันเยอะๆนะคะ พยายามน้ำมันน้ำมันถ้าจะให้เขากรอบนุ่มก็ใช้น้ำมันพืชนะคะ น้ำมันพืชจากเมล็ดถั่วก็ได้หรือจากน้ำมันปาล์มก็ได้แล้วแต่เรานะคะ วันนี้เราใช้อะไรเนี่ยกุ๊ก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  เอ่อผลิตจากถั่วเหลืองนะคะแล้วก็ไปทอดเห็นไหมฮะเขาก็เริ่มเหลือง เห็นไหมชิ้นใหญ่ๆหนาๆนะคะ เนี่ยพอเราทำ ไม่เหมือนเราไม่ได้ทำขายถ้าก็ทำขายก็จะบางบางพอมันเย็นเนาะก็เหลือเป็นแบนๆแต่ละแต่แต่นะ อันนี้เราทำทานเองทำกินเองเนาะเราก็ทำแผ่นใหญ่ๆเลย นะ กินเต็มปากเต็มคอ เห็นไหมคะ เหลืองอร่อย นะ ฟังเสียงทอดเสียงดังชี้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  ให้เหลืองกันนี้สักหน่อยนะคะแล้วเราก็เอามา เอามาอะไรนะ ใส่ที่กอง น้ำมันเนี่ยเอาออกนะฮะ พักไว้นะให้น้ำมันเขาเสด็จลงไปนะฮะ เสร็จแล้วก็เอามาวางบนกระดาษทิชชู่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ เนี่ยอันนี้ก็ได้แล้วแล้วก็ไปตรงอันนี้น่าจะพอแล้วเนาะเขาสุกถึงข้างในแล้วค่ะ นะ ถึงข้างในแล้ว เหลือแค่นี้ก็พอแล้วค่ะเพราะเดี๋ยวเขาเขาไว้เย็นเขาก็ออกสีคล้ำกว่านี้อีกหน่อยนึงนะคะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เราพักเตาก่อน เราเบาเตาก่อนเรายังไม่ทำต่อนะฮะ <coughs> พอเราเอามานี่แล้วเนาะเราก็จะมาพักใส่ ให้เขาซับน้ำมันมาใส่บนกระดาษทิชชู่นะฮะ ให้เขาซับน้ำมันออกนะฮะ เราก็จะได้ไม่อ้วนมากนะฮะกินของทอดๆมันๆเนี่ยโอ้ยอ้วนทำน้ำหนักได้ดีมากเลย ไปแข่งยกน้ำหนักรุ่นอะไรล่ะเฮฟวีเวทเหรอโอ้รุ่นสุดๆเนี่ยเห็นไหม เราก็มาให้เขาซับน้ำมันอีกรอบหนึ่งนะคะ เนี่ยซับน้ำมันอย่างเงี้ยนะ แล้วเราก็ไปจัดใส่จานมีแตงกวา มีน้ำจิ้มนะคะ อืม ไม่ต้องลองก็แล้วแต่เราจะทำนะคะเนี่ย อันนี้อันนี้อันนี้ที่เราปรุงเรียบร้อยนะคะเราไม่ได้ทอดเองไหมคะ ก็จะเป็นเงี้ยนะคะ เนี่ยบางคนเขาใส่ ของสูตรเราก็คือเอ่อ ปลาสามขีดเนาะเนื้อปลากรายขูดใหม่ๆนี่แหละสามขีดแต่แล้วน้ำพริกแกงเผ็ดหยาบๆหนึ่งขีดนะคะ ผิวมะกรูดเออเออโทษใบมะกรูดสักสี่ห้าใบซอยๆใส่ น้ำปลาสองถึงสามช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็รสดีครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่กะทิประมาณอืม กะทิเอายังเออ
ตอนเข้ม
ถ้ายังไม่เอาก็กะทินั่นแหละสองถึงสามช้อนโต๊ะใส่ลงไปไข่สองฟองเออไข่สองฟอง นะแล้วก็โขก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 จนเหนียวนะคะ จนให้เหนียว นะคะ เหนียวเสร็จเป็นไงฮะเราก็ มาทอดนะคะ บางคนถ้าเขาไม่ใส่กะทินะเขาก็จะใส่ มะพร้าวขูดอะนะที่ใส่ทั้ง ทั้งนั้นเลยอะใส่ลงไปก็จะทำให้มัน อันนี้ก็มันอีกรูปแบบหนึ่งฮะมันแบบ มันเป็นกะทินั่นแหละเออไม่มีกากของมะพร้าวอะเออนะฮะเพราะนั้นเป็นไงฮะ ก็อร่อยคนละรูปแบบนะคะเนี่ยพอพอเขาเขาเย็นแล้วเนาะเขาเย็นแล้วเนี่ยเขาก็ยังคงความชิ้นใหญ่อยู่นะคะ เนี่ยเนื้อปลากรายนะเวลาทอดมันปลาเนี่ยโอ้ถ้าทอดมาปลากรายหรือแกงลูกชิ้นปลากรายอย่างเงี้ยนะเป็นไงฮะอร่อยมากนะราคาเขาก็แพงนะคะเนื้อเขากว่าจะได้มาเขาต้องมาขูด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 นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะใครข้อใครชอบนะคะ โอ้ลิ้นรัวเลยสงสัยกินเผ็ด นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะนะคะ ช่วยหน่อยนะคะ คนละ เอ่อ แต้มสองแต้มก็ยังดีค่ะกำลังหาแต้มอยู่ค่ะ ให้ดูวิวให้ดูวิวข้างบ้าน ให้ดูวิวข้างบ้าน ตอนนี้ดูวิวข้างบ้านนะคะ ให้ดูวิวแถมนะคะเนี่ยให้แถม แถมวิวข้างบ้านให้ดู อย่าลืมกดติดตามนะคะ เหมือนฝัน channel ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ